ครับทีมงานของสองครับวันนี้มาเบิ่งการตีเส้นถนนคอนกรีตนะครับ นี่ครับ ครับนี่กานะครับเราตีเส้นถนนคอนกรีตนะครับ แล้วตีกันไม่ย่างใกล้เลยครับ เอามาดัดแปลงนะครับนี่ครับ การตีเส้นถนนคอนกรีตนะครับ ต้องให้มันแห้งเพราะกำกามนึงไว้ครับมันตีเส้นง่ายครับ ถนนความกว้าง2 เมตรนะครับ สี่ก็2 เมตรครับกว้าง4 เมตรนะครับ ความหนา15 เซนนะครับ ครับ มาเบิ่งการตีเส้นถนนคอนกรีตครับพี่น้อง นี่คือใจโฟมนะครับ นี่ครับ
50 เมตรแต่ว่ามี
50 เมตรนะครับ ใจโฟมเจ้าหนึ่งนะครับ ต่อใจโฟมนะครับใจยำต่อยังห่างกัน10 เมตรนะครับ ใจโฟมห่างกัน50 เมตรนะครับ งามครับพี่น้องสุดยอด ครับ ความยาวเท่าไหร่ถนนเส้นนี้นี่กาย ความยาว
ความยาว235ว่ะ
235 เมตรครับความยาวนะครับความกว้าง4 เมตรครับ ที่เครื่องละ2 เมตรนะครับใจโฟมห่างกัน50 เมตรนะครับ ต่อใจโฟมนะครับ ใจธรรมดาใจยังต่อยครับใจนั่นครับ ห่างกัน10 เมตรนะครับเนี่ยพี่น้อง โอ้บรรยากาศอยู่ทุ่งอยู่ทาพี่น้องเว้ยหน้าหนาวลมบ่อยๆช่วงแรงๆช่วงหัวค่ำสุดยอดครับ มาเบิ่งวันนี้ให้พาเบิ่งวิธีการตีเส้นถนนคอนกรีตนะครับสวยๆงามๆนะครับ วันนี้ถ่ารถโม้ครับเหลือขั้นสุดท้ายนะครับสิ ปิดจอบงานนี้นะครับ เหลือขั้นสุดท้ายนะครับ ถ่ารถโม้กำลังมาอยู่นะครับน้อง เนี่ยถนนพอดีเลยครับกับทางเก่านะครับ นี่ครับ ตีไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ โอ้สุดยอดครับการตีเส้นนะครับ คลิปนี้มีเพียงส่ำนี้ครับให้มาเบิ่งวิธีการตีเส้นถนนคอนกรีตแบบสวยๆนะครับพี่น้องพบกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย นะครับพี่น้องพบกันคลิปหน้าบรรยากาศช่วงแลงๆนะครับ